สหกรณ์และสถาบันการเงินทั่วประเทศ ร่วมกันปรับโครงสร้างหนี้ และปรับลดค่างวดที่เรียกเก็บในแต่ละเดือนลง เพื่อที่จะช่วยเหลือครูที่เหลือเงินดำรงชีพไม่ถึง 30% และช่วยครูผู้กู้และผู้ค้ำประกันที่กำลังถูกฟ้องร้องดำเนินคดีรวมกว่า 100,000 รายให้มีทางออก กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ค่างวดที่เจ้าหนี้ทุกรายเรียกเก็บมากกว่า 70% ของเงินเดือน ซึ่งตามระเบียบปี 51 เจ้าหนี้จะไม่ได้รับการหักเงินเดือนให้ จนกว่าที่จะร่วมกันปรับลดค่างวดที่เรียกเก็บให้เหลือไม่เกิน 70% ของเงินเดือน ทั้งนี้รัฐบาลและกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ชี้เป้าแนวทางการปรับโครงสร้างหนี้ที่ถ้าดำเนินการแล้วจะช่วยให้เจ้าหนี้สามารถหักเงินเดือนได้ตามปกติดังนี้ ประการแรก ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงให้เหลือไม่เกิน 4.75% ต่อปี ประการที่ 2 ขยายระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ไปจนครูครบ 75 ปีเป็นอย่างน้อย ประการที่ 3 ปรับโครงสร้างหนี้ในส่วนที่มีทุนเรือนหุ้นของสหกรณ์ค้ำประกัน เพื่อลดภาระค่างวดที่ต้องจ่าย อนึ่ง เจ้าหนี้จะต้องตระหนักว่ากรณีเหล่านี้คือการกู้ยืมที่เกินศักยภาพที่เจ้าหนี้ต่างก็ทราบว่าครูแต่ละคนมีเงินเดือนมีความสามารถชำระหนี้แค่ไหน ดังนั้นนอกจากครูจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบแล้ว เจ้าหนี้ทุกรายจะต้องถือเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ที่จะต้องแก้ปัญหาที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อคนค้ำประกันจะไม่ต้องเดือดร้อน รวมทั้งจะช่วยให้เจ้าหนี้สามารถหักชำระหนี้จากเงินเดือนครูได้ตามปกติ